ເຈົ້າ ສະບາຍດີເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ເຮົາກໍຊິພາມາເບິ່ງເໝືອງแร่ เหมืองแร่เหล็กเนาะ อยู่ที่แขวงไชสมบูน ว่าเป็นจั่งใดนั้นเนาะ เราลองมาสัมผัสมาเบิ่งนำกันเลยเนาะ นี่ อันนี้ก็แม่นหมดเลยเนาะ นี่มันแร่เหล็กหมดเลยนี่ เบิ่งก็แม่น <coughs> ตัวที่เราเหยียบนี่ก็แม่นละ อันนี้ก็แร่เหล็กคือกัน นี่ก็แม่นแร่เหล็กเป็นหิน หินนี่ก็แม่นเลย ถ้าเรา เอ้ย อยู่เบื้องนี้ก็มีเนาะ อยู่เบื้องนี้ก็เป็นหินที่ว่าก้อนใหญ่ๆนี่แม่นละนี่ นี่เป็นแร่เหล็กเลย ก้อนใหญ่ๆนี่แม่น เราอยากรู้ว่าแร่ ถ้าว่าเราอยากรู้ว่าแร่เหล็กหรือบ่แม่น เราเอาแม่เหล็กไปจับเบิ่งเนาะ จับเบิ่งมันจะติดอยู่เลย เดี๋ยวนี้นะ นี่ นี่มันแม่เหล็กเนาะ เดี๋ยวเราสิลองเบิ่งเนาะ นี่ ติดอยู่เลย เป็นจั่งซี้ อันนี้มันจักเจาะเนาะ เจาะที่ว่า มันเป็นหินเหล็กก้อนใหญ่แล้วมันรถจกขุดบ่ได้ ใช้จักเจาะนี่เจาะ เจาะแล้วเอาระเบิดยิงออก แม่นหมดแล้วนี่ แร่เหล็กเบิด เป็นโงนหินแข็งๆใหญ่ๆนี่แม่นเบิด ตัวนี้ก็แม่นเนาะ กองอยู่นี่แม่นหมดเลย อันนี้มันแร่เหล็กสดๆเลยแหละพี่น้องเอ้ย อืม แม่เหล็กติดใส่ในอยู่เลย บ่มีตก ตอนนี้ก็เป็นเวลาพักเที่ยง พักเที่ยงสิบสองโมงเนาะ ก็เลยได้โอกาสมาถ่ายรูปให้เบิ่งเนาะ ດຽວຮອດປະມານໜຶ່ງໂມງແລ້ວກໍຈະມີລົດຈົກ ລົດຈົກມາຕັກເອົາແຮ່ຢູ່ລຸ່ມນີ້ເນາະ ຕັກໃສ່ລົດດ້າມ ຕັກຂຶ້ນໄປໃສ່ໂຮງຄົບຫີນ ໂຮງຄົບຫີນย่ำให้มันเป็นก้อนน้อยๆที่ว่าประมาณ ประมาณส่ำนี้แล้วเนาะ เขาเจ้าจะเอาใส่รถแก่เมือ แก่เมือประเทศเวียดนามพู้นแหละ พู้นอยู่ลุ่มพู้นก็แม่นเนาะพี่น้อง อยู่ลุ่มพู้นก็แม่นไกลๆพู้น เดี๋ยวเราสิซูมเข้าไปเบิ่งเนาะ นี่ รถจกกำลังตักอยู่ลุ่มพู้น ไกลเติบอยู่ อืม หลายอีหลี อ่ารถจกกำลังเข้ามาแล้วเนาะ กำลังเริ่มลงเฮ็ดเวียกแล้ว กำลังขุดอยู่ งาน เห็นบ่เห็นบ่ นี่มันแห่เหล็กเลยพี่น้องเอ้ย แห่เหล็กสดๆเลย ขุดค้นเอาประมาณสามสิบปีก็ยังบ่เบิด หลาย หลายอีหลีพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวยังท่ารถด้ามมาอยู่เนาะเพราะว่ารถด้ามยังบ่ทันมาเชียว โอ้ยอากาศหนาวอีหลีพี่น้องเอ้ย อากาศหนาวหลายมื้อนี้ ລົດຈົກຂອງອ້າຍນ້ອງລາວສູງເນາະ ກຳລັງເຮັດວຽກກວາດຫີນໄວ້ຖ້າລົດດ້າມມາເນາະ ອ້າວ ມື້ນີ້ຂຶ້ນມາເຖິງພີ້ແລ້ວເນາະ ອັນນີ້ກໍແມ່ນລົດຈົກຂອງອ້າຍບິກເບິມເອງເນາະ ອັນນີ້ເນາະ ອ້າຍບິກເບິມຂັບເອງອັນນີ້ ນີ້ ອັນນີ້ເຂົາບໍ່ແມ່ນຂຸດເອົາແຮ່ເນາະ ເຂົາກຳລັງລອກໜ້າດິນ ລອກໜ້າດິນ ที่ว่าจะเอาแຮ່ ว่าแห่นี่ยังอยู่ลุ่มพุ่นเนาะ แห่นี่ แห่ยังอยู่ลุ่มพุ่น เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเด้อ พูนจุดลุ่มๆจุดดำๆพุ่นแล้วเนาะ แห่มันอยู่พุ่น ตัวนี้มันเป็นหน้าดินที่ว่าอยู่เทิงสูง เอ้ยขุดออกเบิดเนาะนี่เนาะ ขุดออกเบิดลอกออกเบิด นี่วิวสูงขนาดเลย อากาศก็หนาวหลายมื้อนี้ ลมก็พัดแฮง นี่ เดี๋ยวเราก็สิมาขับรถจกแล้วเนาะบัดนี้เนาะ รถด้ามก็มาแล้ว รถด้ามมาท่าอยู่พุ่นแล้วนี่เถิงพุ่นแล้ว เฮ้ยมื้อนี้ไอ้บิ๊กเบิ้มสิขับรถให้เบิ่ง อ่ะ เดี๋ยวขับรถก่อนเนาะวันนี้เนาะ ฝากไว้เท่านี้แหละคลิปนี้นะ